เอาละครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับ กับ Chonny Slowpoke ครับ วันนี้เรามาอยู่ในเจ็บ EP ที่ 20 แล้ว เย้ๆ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับ เพื่อนๆทุกคนเลยที่ติดตามตั้งแต่เจ็บ EP 1 จนถึง EP ที่ 20 นี้นะครับ ก็วันนี้ เราจะมา เจาะรูกันอีกแล้ว แต่คราวนี้จะเป็น Flameberge นะครับ ซึ่ง Flameberge รูเนี่ย มีโอกาสติดอยู่ที่ 20% แล้วก็ของที่ จะใช้ในการเจาะรูนะครับ ก็จะมี Oridecon นะครับ 2 ชิ้น แล้วก็มี steel นะครับกี่ชิ้นวะ 10 ใช่ไหม น่าจะ 10 แหละโอเค ใช่ steel 10 ชิ้น ก็ Oridecon แล้วก็เงินกับ 400,000 เซนนีครับ ซึ่งวันนี้ครับ เราจะมาเจาะ Flameberge ครับผม กี่ชิ้นดี กี่ชิ้นดี เดี๋ยว ตึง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 ขอคำนวณก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ ช่างมัน ไม่เป็นไร เอาไปโหลหนึ่ง จัดไปครับ Flameberge โหลหนึ่ง และชิ้นสุดท้าย 12 ชิ้น ปะ ทีนี้เดี๋ยวเราต้องไปซื้อ Oridecon แล้วก็ไปซื้อ steel ด้วย steel นี่ตัวแพงเลยตอนนี้ เดี๋ยวผมขอดู <coughs> ขอดู steel นี่เดี๋ยวผมสอนวิธีใช้นี่ด้วย ปุ่มค้นหาตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสงสัยไหมว่าทำไมเวลาเพื่อนๆหาตรงเนี้ยมันไม่เจอ ก็เพราะว่า เพื่อนๆต้องพิมพ์ตัวใหญ่นะครับ นี่คือ trick นะอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าผมจะหา ผมจะหาเจ้า Rogue เนี่ย Rogue กด search ปั๊บเห็นไหมมันก็จะเด้งขึ้นมา แล้วก็ดึงเข้าอย่างนี้ เห็นไหมก็จะหายไปแล้ว ตึ้งประมาณนี้ ง่ายไหม ครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาหา steel ดูสิ steel เราเหลือไหมวะ หรือว่าเราดึง เราโยนขายทิ้งแต่คลิปที่แล้วแล้วใช่ไหมเหลืออยู่9อัน โอเคใช้ได้ สวยงามตามท้องเรื่อง ครับปะ
2,000 years later.
โอเค โอเค 99% เราเจาะรูได้ไหมวะเนี่ย เจาะรูได้ไหมวะ มาลองดูครับ ครับ Flameberge อันแรกครับผม คุยกันเลยฮะ พบกับไซยเบลมคนเดิมนะฮะ เปิดเอฟเฟกต์ยัง นี่ไม่เปิด <laughs> โอเคไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ตึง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 วันนี้ Flameberge คุกกี้ไหมวะเนี่ย ฮัลโหลอ้าว ค้างไว้ไหนวะ คลาส A ใช่ไหม นี่ไง <coughs> ครับอันแรกครับมาเลย ตาม ใช้เงินนะครับ 500,000 เซนดีนะครับผม ครับโอลิ2ก้อน steel 10ก้อนไป ยาวไป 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 <laughs> โอเคแตกไปแล้ว1อัน ไม่เป็นไร เจาะรูก็ต้องใจเย็นๆครับอย่าหัวร้อนครับ เนี่ยเห็นไหม ติดไหมติดไหมติดไหมอย่าค้างอย่างนี้สิใจคอไม่ดีโอ้
ดับเงินจนตาลายไม่เกิน30
โอ้ โอ้
early retire กลายเป็นเซเลบขี่เบนซ์จิบไวน์ไฮโซไฮซอเข้ามาเป็นไม่ยาก
เรียบร้อยหนึ่งอัน หนึ่งอันแล้วโอเค โอเค เราต้องฉวยโอกาสตอนเซิร์ฟเวอร์ lag อย่างนี้ <laughs> ไปเลย ไปเลย บินไปเลย บินไป ไม่เป็นไรเลย ทำใจให้สบาย ไปเลย สบายสบายครับ อย่าไปคิดมาก มา มาโอ้ยเต็มหน้าไม่เป็นไรต่อต่อต่อ เฮ้ยเร็วๆสิ ตึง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  ไปต่อไปต่อ ระหว่างที่เขาเถียงกันเรื่องบ้าน มา นี่ มาแล้วเว้ย เดี๋ยวขอดูราคา Flameberge พัง6 ล้าน 5 6 ล้าน 5แม่เจ้า เท่าไหร่6 ล้าน 5 6 ล้าน 5โอเค โอ้ยชื่นใจ ติดสองกัน13 ล้านโอ้13 ล้าน
You know what I mean? We doing it for the Soul Brothers right here, man. Yo, hey yo, ever since the day I started rhyming.
โอเคเก็บกระเป๋าแป๊บ อู้ตายแล้ว คุ้มแล้ว บอกเลยพี่น้อง <laughs> 2 อันก็คุ้มแล้ว หรือเปล่าวะ ไม่เป็นไร เอาอีก ถามว่าอยากได้เพิ่มไหม อยาก เพราะฉะนั้นเอาอีก เบลม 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 โอ้ย เบลมไม่ให้ ไม่เป็นไร เถียงกันไปเลย เถียงกันไปเลยครับ เถียงกันไปเลย เรามีหน้าที่เจาะรู เจาะไป มา เรียบร้อย อันที่
Am Wonder Mike, and I'd like to say hello.
สาม อันที่สาม โอเค โอเค 19,500,000 โอ้ย อะไรวะเนี่ย ไป ไป ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อครับวันนี้ Flameberge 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 ไม่เป็นไร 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 วันนี้เรา ขออีกสัก2 อันนะ นะเบรม นะเบรมจ๋า เร็ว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  เนี่ย เบรม เบรมจ๋า เบรมจ๋าเบรม เบรม <laughs> ไม่เป็นไร ไปต่อ ไปต่อ เนี่ย มันจะติดเนี่ย 3 อันรวดคอยดู เบรมบอกเรามา ไป ไปเลย มา เบรม โอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไปเลย ตึงตึง มา เบรม เบรมจ๋า เบรม อันสุดท้ายแล้วนะเบรม ขอเถอะนะเบรมนะ อันสุดท้ายนะเบรมนะ อันสุดท้ายนะ นะเบรม มา
It's time to do.
สุดท้ายแล้วเบรม เบรม
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้าความสุขความสดใส
<laughs> โอเค ไม่ <sighs> เป็นไรครับ เรามา
ขอเพียงมี
เฉลี่ย ค่าเจาะในครั้งนี้กันเลยดีกว่าครับ ซึ่งค่าเจาะนั้น จะปรากฏอยู่ในหน้าจอณบัดนี้ ปิ๊ง เห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่า ต้นทุนนะครับ เท่าไหร่ครับ และใช้ของอะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง กำไรที่ได้นั้นก็เท่าไหร่ ก็ดูกันเอาเองนะว่าคุ้มหรือไม่คุ้มครับ ก็ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย 19 ล้าน เอ้า